สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่องคุณหรรษาพาเลาะครับ วันนี้อยู่ที่บริษัทอิงฟ้าอินเตอร์แลบครับนี่กับหมอลำประถมฯบันเทิงศิลป์ครับงานฉลองปีใหม่ ของบริษัทอิงฟ้าครับเปิดชมฟรีครับตอนนี้ประมาณ3 ทุ่มเกือบ4 ทุ่มแล้วครับเอ้ย4 ทุ่มครึ่ง นะครับ8 มกราคมครับโอ้คนต่อแถวเขาไปตรวจเขาครับนี่ คนอยู่ข้างในประมาณ 4,000 คนละครับ สังกะสีขยายกับบ่ได้ครับนี่ แง่เข้าไปครับนี่ คน เยอะแยะเลยครับนี่ บรรยากาศครับเบิดศรีสะเกษบ่กล้องอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ต่อคิวครับนี่ต่อคิวโอ้ ร้านค้าร้านขายคึกคักเลยครับนี่ คึกคักโอ้ยเสียงแย่แด่กำลังเล่นตลกครับนี่ นี่คือบรรยากาศสดๆครับ
กำลังใจก็เก็บกับมือ
โอ้นะครับ กำลังเล่นครับ
มีความสุขครับพี่น้อง
เด้งดึงก็
ปีใหม่เนาะขอความ
เริ่มคนออกมาครับเพราะข้างในมันแออัดแห้ง
ต่อฟ้าสีฟ้าและ
แล้วก็ อยู่ยากครับดีแน่ที่อากาศหนาวครับบ่ซั่นน่ะก็
อิงฟ้าสุโขเล ฟ้าในการดูแลประชาชนสู่ค่ำคืนนี้
คันเป็นหน้าร้อนนี่แฮ่งสิ ยากกว่านี้อีกนะครับ
สำนักบันเทิงศิลป์ท่านใดสุขใจและกับวัฒนธรรมประเพณีของพี่น้องทุกๆจังหวัด
บรรยากาศ ครับผม
หรือถ้าพี่น้องไปนครพนมไปเป็นประเพณีไหลเรือไฟของพี่น้องเมืองนคร
คนหลายครับนี่ร้านค้าร้านขายครับของกินของอยากเต็มมาเนี้ยครับคน
นครพนมประเพณีอันยิ่งใหญ่ ไหลเรือไฟสองฟากฝั่งลำน้ำโขง หนองโบชาแม่คงคาด้วยมั่นคง ลำน้ำโขงได้หนองมีอยู่ข้างเรา พร้อมพระธาตุพนมตั้งสง่า อยู่คู่บ้านเมืองนครหลายสมัย น้องบูชาเพื่อยึดเหนี่ยวในดวงใจ
อ๋อ นี่คือบรรยากาศครับนี่อยู่ที่
หนุ่มสาวได้มีคำมั่นในสัญญา
บ้าน หนองอึ่งครับก็คือตำบลหนองอึ่งครับอำเภอราษีไศล เนี่ยร้านขายพวกนี้มาครับงานฟรีอีกงานหนึ่งครับนี่
พี่น้องเอ้ย ประเพณีสำคัญ ถ้ามีสาวเจ้าจำปา เพิ่นว่าไหลเรือไฟเต่าไปที่แก่เมืองนครพุทธโลกคือความหัก
โชว์ตลกจบแล้วนะครับอยู่ในช่วงโชว์ บรรยากาศครับทั้งนั้นนะครับเบิ่งวัยรุ่นหนุ่มสาวเบิ่ง
เกียรติน้อง พมลิขิตที่บอกในเมืองไม่ตี
คนกำลังเดินเข้าครับนี่
เอาว่านี่เป็นพยากาถาเหตุแจ้ง ตกยังแรกมาเหตุเป่าได้ดวงใจไปในตัว เปลี่ยนชื่อเข้าเอา พ่อพันใจผูกไว้บอกมีได้ว่าสิพี่น้องเอ๋ย ร่วมสืบสานงานประเพณีไหลเรือไฟของพี่น้องเมืองนครพนม โดยพระเอกหนุ่มอารมณ์ดีอาชีพพนาจิต
ร้านค้าแต่ละร้านครับขาย
น้อง โบ
ดีอยู่ครับนี่
นิพา
เบิ่งบรรยากาศข้าวจี้นี่จี้บ่ทันเลยข้าวจี้นี่ เฝ้าจี้เด้อข้าวจี้เด้อ
จ้าจี้ไปเรื่อย
เออ ข้าวจี้อากาศหนาวๆเริ่มหนาวเด้อบัดนี้ ว่าหันเลยฮ้อน เริ่มหนาวแล้วครับนี่คนก็ทยอยมา เป๊ะเด้ข้าวขาหมูเบิดจักกิโลแล้วมื้อนี้ หลายแล้ว หลายแล้ว
ความฮักบ่เกิดขึ้นบ่มี
ขายดีกว่าหมู่แม่นนี่แหละครับนี่
มองเห็นปลาหมึก
ชูชีนี่ทำทันบ่เนาะ ชูชีนี่เนาะ เฮ็ดทันบ่เนาะ ชูชีนี่เนาะ เออ คนหลายครับ ของกินฝั่งนี้ขายดีครับนี่
องค์พระธาตุพนม เป็นพยานสัจจะอายประมาณมา ได้ค่อยเงียบลงน้ำ ในเรื่องที่น้องมีได้มาเป็นยอดคน
บรรยากาศ คนก็ต่อแถวเข้าหลายครับนี่ ต่อคิวต่อแถวเข้าครับ บรรยากาศร้านค้าปลาหมึกย่าง หมึกย่างก็มีนะครับนี่ มาเด้อ มาเด้อ ใครจะมาร้านค้าร้านขายเยอะแยะครับนี่ ลูกชิ้น หม้อ โอ้ ตันเลยครับ คือรู้เลยครับนี่ ยำหอย ยำหอย อาหารการกินหลายครับนี่ คนนี้ยังเต็มเลยครับ บรรยากาศ หลายครับคน บรรยากาศครับ ครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ รอชมคลิปใหม่ครับ บรรยากาศ รอชมคลิปใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ